สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เคยไหมครับ ตื่นเช้ามาดื่มกาแฟดำทันทีทั้งที่ท้องว่าง ระวังนะครับ เพราะ 70% ของคนไข้ที่มือสั่นและปวดท้องรุนแรง ล้วนทำพฤติกรรมนี้ครับ คุณหมอศิริราชเตือนว่ากาแฟดำมีพลังมาก ถ้าดื่มผิดวิธี มันจะกลับมาทำร้ายเราเหมือนคุณยายมะลิที่ต้องทนทรมานมา 3 ปี วันนี้หมอจะเผยเคล็ดลับดื่มให้เป็นยาอายุวัฒนะ และท้ายคลิปมีกฎทองช่วยชีวิตที่ห้ามพลาดนะครับ ข้อที่ 1 กาแฟดำกับกระเพาะอาหาร ความเข้าใจผิดที่ทำร้ายเราทุกเช้า ข้อผิดพลาดแรก และเป็นข้อที่อันตรายที่สุดที่หมอเห็นคนไข้ทำกันเยอะมาก คือการตื่นเช้ามาปุ๊บ เดินงัวเงียไปชงกาแฟดื่มทันที ทั้งที่ท้องยังว่างจมอยู่เลยครับ หลายคนคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะสดชื่น จะช่วยปลุกสมองให้ตื่นตัว แต่ความจริงแล้วมันคือการทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ลองจินตนาการตามหมอนะครับ ในขณะที่เรานอนหลับร่างกายของเราขาดน้ำมาตลอดทั้งคืน พอตื่นเช้ามาร่างกายจึงต้องการน้ำเปล่า เพื่อไปเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป แต่ถ้าเราส่งกาแฟดำซึ่งมีฤทธิ์ขับปัสสาวะเข้าไปแทน มันจะยิ่งไปดึงน้ำออกจากร่างกายทำให้เลือดข้นขึ้น และหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับ ที่สำคัญกว่านั้นในทางวิทยาศาสตร์ คาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นให้กระเพาะอาหารหลั่งกรดออกมาเยอะมากครับ ปกติแล้วกระเพาะของเราจะมีเมือกเคลือบผิวเพื่อป้องกันกรดกัด แต่พอเราอายุมากขึ้นเข้าสู่วัยเลข 6 หรือเลข 7 ผนังกระเพาะของเราเนี่ยจะบางลงตามธรรมชาติครับ มันไม่ได้ทนทานเหมือนสมัยเราหนุ่มๆสาวๆแล้ว การดื่มกาแฟตอนท้องว่าง จึงเปรียบเสมือนการสาดน้ำกรดลงบนผิวเนื้อที่บอบบางโดยตรงเลยครับ ผลที่ตามมาก็คืออาการปวดท้องจุกเสียด แสบร้อนกลางอกเหมือนมีไฟเผา หรือที่เราเรียกว่ากรดไหลย้อนนั่นเองครับ บางท่านอาจจะมีอาการคลื่นไส้อยากอาเจียนตอนเช้าๆร่วมด้วย นี่แหละครับคือสัญญาณเตือนว่ากระเพาะกำลังร้องไห้อยู่ครับ หมออยากเล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่ฟังครับ เป็นเรื่องของน้องฟ้าพนักงานออฟฟิศอายุแค่ 25 ปีเท่านั้นเอง น้องฟ้าทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ น้องมาหาคุณหมอด้วยอาการปวดท้องเรื้อรัง ทรมานมานานหลายปี กินยาแก้ปวดกระเพาะเท่าไหร่ก็ไม่หาย น้องฟ้าเข้าใจมาตลอดว่าตัวเองเครียดเรื่องงาน หรือกินข้าวไม่ตรงเวลา แต่พอคุณหมอที่โรงพยาบาลซักประวัติอย่างละเอียดถึงกิจวัตรประจำวัน ก็พบความจริงที่น่าตกใจครับ น้องฟ้าตื่นนอนตอน 6 โมงเช้าทุกวัน และสิ่งแรกที่ทำคือดื่มกาแฟดำแก้วใหญ่ เพื่อให้ตื่นไปทำงานไหวโดยไม่กินข้าวเช้า เพราะรีบเร่งน้องทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน จนกระเพาะอักเสบเรื้อรัง คุณหมอไม่ได้จ่ายยาแพงๆอะไรให้เลยครับแค่สั่งให้น้องฟ้าเปลี่ยนลำดับกิจวัตรนิดเดียวคือให้ตื่นมาดื่มน้ำเปล่าก่อน1แก้วแล้วทานอาหารเช้าให้เรียบร้อยรอสัก30นาทีแล้วค่อยดื่มกาแฟเชื่อไหมครับว่าเพียงแค่สัปดาห์เดียวอาการปวดท้องที่น้องฟ้าทนมาหลายปีหายไปปลิดทิ้งเลยครับร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่าแค่เปลี่ยนเวลาชีวิตก็เปลี่ยนครับดังนั้นทางแก้ปัญหานี้ง่ายนิดเดียวครับหมอขอให้คุณพ่อคุณแม่ทำตามกฎ30นาทีครับ คือทานอาหารเช้าให้เรียบร้อยก่อน จะเป็นข้าวต้มไข่ต้มหรือขนมปังก็ได้เพื่อให้มีอาหารไปรองรับน้ำย่อย แล้วรอสัก30นาทีค่อยจิบกาแฟแก้วโปรดครับและที่สำคัญตื่นมาปุ๊บดื่มน้ำอุ่นสัก1แก้วก่อนนะครับเพื่อล้างลำไส้และเตรียมกระเพาะให้พร้อมครับถ้าใครเคยมีอาการปวดท้องตอนเช้าหรือรู้สึกแสบท้องหลังดื่มกาแฟ ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ และช่วยพิมพ์คำว่าหยุดปวด ภาษาอังกฤษเขียนว่าหยุดปูอัดบอกหมอในคอมเมนต์หน่อยนะครับเพื่อเป็นการให้สัญญาว่า เราจะเลิกทำร้ายกระเพาะตัวเองตั้งแต่วันนี้ครับข้อที่2กาแฟดำกับหัวใจสรุปแล้วเป็นยาบำรุงหรือยาพิษกันแน่มาต่อที่ประเด็นที่2ครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานาน และคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็กังวลใจมาก คือเรื่องของหัวใจครับหลายท่านกลัวว่าดื่มกาแฟแล้วใจจะสั่น หัวใจจะวายแต่บางท่านก็ได้ยินข่าวมาว่า กาแฟดีต่อหัวใจ ตกลงเราควรเชื่อทางไหนดีครับหมอขอบอกแบบนี้ครับในทางการแพทย์แล้วกาแฟดำเปรียบเสมือนการออกกำลังกายให้หัวใจครับ อาจารย์หมอโรคหัวใจหลายท่านในกรุงเทพยืนยันตรงกันว่าคาเฟอีนในปริมาณที่พอเหมาะจะช่วยกระตุ้นให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้นครับช่วยขยายหลอดเลือดฝอยเล็กๆทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้สะดวกขึ้นมีงานวิจัยจากประเทศไทยและต่างประเทศ ระบุชัดเจนครับว่าการดื่มกาแฟดำวันละ 1-2 แก้วช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจล้มเหลวและลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้ถึง 15-20% เลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะออกกำลังกายหนักๆไม่ไหว การจิบกาแฟดำก็เหมือนช่วยให้หัวใจได้ขยับแข้งขยับขาบ้างครับแต่ช้าก่อนครับคุณพ่อคุณแม่ เหรียญย่อมมี2ด้านเสมอสิ่งที่ดีที่สุดถ้าเราใช้มันมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดได้เช่นกันครับจุดตัดระหว่างยาบำรุงกับยาพิษอยู่ที่ปริมาณนะฮะ ครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ดื่มวันละ 1-2 แก้วมันคือยาบำรุงหัวใจชั้นดีแต่ถ้าเผลอดื่มเพลินจนเกินวันละ4แก้วขึ้นไป หรือดื่มกาแฟที่มีความเข้มข้นสูงเกินไป เรื่องราวจะเปลี่ยนไปทันทีครับคาเฟอีนที่มากเกินไปจะไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติทำให้หัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะเหมือนกลองที่ตีรัวมั่วซั่วครับ ทำให้เกิดอาการใจสั่นแน่นหน้าอกมือไม้สั่น และทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นชั่วคราวด้วยครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบกำจัดคาเฟอีนออกจากร่างกาย ทำงานได้ช้าลงกว่าคนหนุ่มสาวการดื่มแก้วที่ 3 หรือ 4 ในตอนบ่ายอาจทำให้คาเฟอีนตกค้างสะสมจนหัวใจทำงานหนักตลอดทั้งคืนไม่ได้พักผ่อนเลยครับดังนั้นเคล็ดลับคือง่ายๆครับให้คุณพ่อคุณแม่ ลองสังเกตตัวเองดูครับ ร่างกายของเราคือหมอที่เก่งที่สุดครับถ้าดื่มแก้วแรกแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านั่นคือมาถูกทางแล้วครับแต่ถ้าเริ่มรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงผิดปกติเหมือนมีคนมาตีกลองในอกหรือรู้สึกวิววิววูบวูบวับวับ นั่นแปลว่า ร่างกายกำลังเตือนว่าพอได้แล้วนะครับปริมาณเท่านี้คือเกินขีดจำกัดแล้วต้องหยุดทันทีครับสำหรับใครที่ดื่มกาแฟแล้วรู้สึกดีสดชื่นหมอก็ดีใจด้วยครับแต่ถ้าใครเคยดื่มแล้วใจสั่น หมอแนะนำให้ลดปริมาณลงนะครับอาจจะเหลือแค่วันละแก้วหรือชงให้จางลงหน่อยก็ยังได้ประโยชน์เหมือนเดิมครับถ้าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจหลักการนี้แล้วและพร้อมที่จะปรับการดื่มให้พอดีกับหัวใจของตัวเอง ช่วยพิมพ์คำว่าปรับ ภาษาอังกฤษเขียนว่าปรับลงในคอมเมนต์ให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับการปรับเพียงเล็กน้อยนี้จะช่วยถนอมหัวใจดวงน้อยๆของเรา ให้เต้นอย่างแข็งแรงไปอีกนานแสนนานเลยครับข้อที่ 3 กาแฟดำกับความเชื่อเรื่องการลดน้ำหนักอย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดหลอกเราได้ มีคำถามหนึ่งที่หมอมักจะถูกถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากคนไข้ที่กังวลเรื่องรูปร่างหรือน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นตามวัยว่า คุณหมอคะ การดื่มกาแฟดำช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือเปล่า คำตอบจากปากหมอและผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการทั่วประเทศคือช่วยได้ครับ แต่ต้องขีดเส้นใต้คำว่าช่วย ตัวโตๆเลยนะครับเพราะมันไม่ใช่เวทมนตราหรือยาวิเศษที่จะเสกให้ไขมันหายวับไปได้ในพริบตาครับในทางวิทยาศาสตร์เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งครับว่า เมื่อเราอายุมากขึ้นเข้าสู่วัยเกษียณ ระบบเผาผลาญพลังงานหรือที่เรียกว่าเมตาบอลิซึม ของเราจะทำงานช้าลงอย่างเห็นได้ชัดกินเท่าเดิมแต่อ้วนง่ายกว่าเดิมแต่ข่าวดีก็คือคาเฟอีนในกาแฟดำ มีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายให้ทำงานดีขึ้นได้ประมาณ 3-11% ครับลองนึกภาพตามหมอนะครับร่างกายเราเหมือนเตาถ่านที่ไฟกำลังจะมอด การดื่มกาแฟดำก็เหมือนการเติมลมเข้าไปเป่าให้ไฟในเตามันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้เร็วขึ้นกว่าปกติ โดยเฉพาะถ้าคุณพ่อคุณแม่ดื่มกาแฟดำสักแก้วเล็กๆก่อนออกไปเดินแกว่งแขน หรือเดินออกกำลังกายตอนเช้ามันจะช่วยให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับแต่ครับคุณพ่อคุณแม่มันมีคำว่า แต่ ที่สำคัญมากอยู่ตรงนี้ หลายคนตกหลุมพรางตรงที่คิดว่าดื่มกาแฟดำแล้วจะกินอะไรก็ได้ หมอเคยเห็นคุณลุงท่านหนึ่งดื่มกาแฟดำเพื่อหวังจะลดพุง แต่ในมืออีกข้างหนึ่งถือปาท่องโก๋ตัวใหญ่ๆ จิ้มสังขยา หรือบางวันก็กินข้าวขาหมูราดน้ำชุ่มๆตามเข้าไป ผลลัพธ์ก็คือน้ำหนักไม่ลดลงเลยแถมยังเพิ่มขึ้นอีกต่างหากเพราะแคลอรี่จากของทอดและของมันเนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่กาแฟช่วยเผาผลาญไปหลายเท่าตัวเลยครับและจุดตายที่สำคัญที่สุดที่ทำให้การลดน้ำหนักด้วยกาแฟล้มเหลวคือสิ่งที่อยู่ในแก้วกาแฟครับคุณพ่อคุณแม่ต้องท่องให้ขึ้นใจเลยนะครับว่า กาแฟและน้ำหนักต้องเป็นกาแฟดำของแท้เท่านั้นครับ ต้องไม่มีน้ำตาลทรายไม่ครีมเทียม และศัตรูตัวฉกาจที่สุดคือนมข้นหวานครับวัฒนธรรมการดื่มกาแฟบ้านเรามักจะคุ้นเคยกับกาแฟโบราณหรือกาแฟใส่นมข้นหวานมันยิ่งหวานยิ่งชอบใช่ไหมครับแต่หมอขอบอกด้วยความหวังดีเลยครับว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ตักน้ำตาลใส่ลงไป3ช้อนหรือบีบนมข้นลงไปจนก้นแก้วหนาเตอะ สิ่งที่ถืออยู่ในมือตอนนั้น มันไม่ใช่กาแฟแล้วครับแต่มันคือขนมหวานรสกาแฟหรือน้ำเชื่อมแต่งกลิ่นกาแฟต่างหากครับสิ่งที่ตามมานอกจากจะไม่อ้วนน้อยลงแล้วยังจะได้ของแถมเป็นโรคอ้วนลงพุงและโรคเบาหวานตามมาติดๆเลยครับ คุณหมอหลายท่านถึงกับพูดติดตลกแต่จริงจังว่าถ้าจะดื่มแบบนั้นสู้ไม่ดื่มเลยยังจะดีต่อสุขภาพมากกว่าครับ ดังนั้นถ้าอยากให้กาแฟเป็นผู้ช่วยในการดูแลรูปร่างต้องใจแข็งตัดหวานตัดมันออกไปให้หมดนะครับใครที่กำลังมีความตั้งใจแน่วแน่ว่าจะดูแลรูปร่างให้สมส่วนเพื่อสุขภาพที่ดีของข้อเข่าและหัวใจ ลองพิมพ์คำว่าฉันทำได้ ภาษาอังกฤษเขียนว่าฉันแทมได้ลงในคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจให้ตัวเองและบอกหมอหน่อยนะครับหมอเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทำได้แน่นอนครับข้อที่4กาแฟดำกับปัญหาการนอนหลับ กฎเหล็กหลังบ่าย 3 โมงมาถึงหัวข้อที่4ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างความทุกข์ใจ ให้กับผู้สูงอายุชาวไทยจำนวนมหาศาลเลยครับนั่นคือเรื่อง การนอนไม่หลับครับคุณพ่อคุณแม่เคยเป็นไหมครับ ตกกลางคืนตาสว่างพลิกตัวไปมาจนเกือบเช้าตื่นมาก็เพลียไม่สดชื่น แล้วเราก็มักจะโทษตัวเองว่าสงสัยเพราะเราแก่แล้วเลยนอนน้อยหรือโทษว่าคิดมากเรื่องลูกหลาน แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้ามไปและไม่เคยคิดสงสัยเลยก็คือแก้วกาแฟ ที่เราดื่มไปเมื่อตอนบ่ายนั่นแหละครับในทางการแพทย์ระบบประสาทของเราไวต่อสารกระตุ้นมากครับโดยเฉพาะคาเฟอีนคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับอธิบายให้ฟังง่ายๆแบบนี้ครับว่าคาเฟอีนไม่ใช่แขกที่มาเยี่ยมแล้วรีบกลับแต่มันเป็นแขกที่อยู่นานมากครับมันสามารถตกค้างอยู่ในร่างกายคนเราได้ยาวนานสูงสุดถึง12ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามหมอนะครับถ้าเราดื่มกาแฟตอนบ่าย3โมงหรือ 15 นาฬิกา พอถึงเวลาตี 3ของอีกวันคาเฟอีนปริมาณครึ่งหนึ่ง ก็ยังคงไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดของเรา ยังคงออกฤทธิ์กระตุ้นสมองอยู่เลยครับหมออยากเล่าเรื่องจริงของคุณลุงท่านหนึ่ง ให้ฟังเป็นอุทานครับ ชื่อว่าคุณลุงสมชายครับ คุณลุงสมชายเป็นคนขยันมากเกษียณแล้ว แต่ก็ยังชอบทำสวนปลูกต้นไม้แกมีกิจวัตรประจำวันคือทุกๆ 5 โมงเย็นหรือ 5 โมงเย็นแกจะชงกาแฟเข้มๆดื่ม1แก้วเพื่อเรียกแรงไปขุดดินทำสวนครับ ลุงสมชายคิดว่าเดี๋ยวทำสวนเสร็จก็คงเพลียหลับไปเองแต่ผลลัพธ์คือคุณลุงสมชายต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการนอนไม่หลับเรื้อรังมายาวนานถึง3 ปีเต็มๆ ครับ แกบอกหมอว่าแกนอนมองเพดานทุกคืนหลับๆตื่นๆฝันร้ายตลอด พอเช้ามาก็มึนหัวหงุดหงิดง่ายจนต้องไปซื้อยานอนหลับมากินเปลี่ยนหมอนเปลี่ยนที่นอนทำทุกวิถีทางก็ไม่หายจนคุณลุงคิดว่าตัวเองคงเป็นโรคทางสมองหรือโรคเวรโรคกรรมไปแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งคุณลุงสมชายมาพบหมอและเราได้คุยกันเรื่องกิจวัตรประจำวันหมอเลยถึงบางอ้อและขอร้องให้คุณลุงลองทำสิ่งง่ายๆดูหนึ่งอย่างครับ นั่นคือหยุดดื่มกาแฟตอนเย็นครับหมอบอกว่าลุงครับลองงดกาแฟแก้ว5 โมงเย็นดูนะครับเปลี่ยนเป็นดื่มน้ำเปล่าแทน เชื่อไหมครับว่าเพียงแค่2 สัปดาห์เท่านั้น คุณลุงสมชายกลับมาหาหมอด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แกบอกว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมาเลยครับแกนอนหลับปุ๋ยหลับลึกรวดเดียวถึงเช้า โดยไม่ต้องพึ่งยาแม้แต่เม็ดเดียวปัญหาที่แก้ไม่ได้มา3 ปีจบลงง่ายๆแค่การเข้าใจกลไกของร่างกายครับเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ก็คือในช่วงบ่ายถึงเย็นสมองของเราจะเริ่มเตรียมตัวเข้าสู่โหมดพักผ่อนครับ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเพื่อบอกให้เรารู้สึกง่วง แต่การที่เราเติมคาเฟอีนเข้าไปในช่วงเวลานั้นมันเหมือนกับเราไปกดสวิตช์เปิดไฟใส่สมองที่กำลังจะปิดไฟนอนครับ มันไปขัดขวางสัญญาณการนอนหลับตามธรรมชาติทำให้วงจรชีวิตของเราลวนไปหมดดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้คุณพ่อคุณแม่ต้องมาทรมานเหมือนคุณลุงสมชายหมอขอตั้ง กฎเหล็กไว้1ข้อนะครับ ง่ายๆสั้นๆคือหลังบ่าย 3 โมงห้ามดื่มกาแฟเด็ดขาดครับหรือจะจำง่ายๆว่าหลัง 15 นาฬิกาคือเวลาปลอดกาแฟครับถ้าใครอยากตื่นมาสดชื่นแจ่มใส และหลับสบายตลอดคืนลองทำตามกฎนี้ดูนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าหลับสบาย ภาษาอังกฤษเขียนว่าหลับสาบายลงในคอมเมนต์เพื่อเป็นการอวยพรให้ตัวเองและบอกให้หมอรู้ว่า คืนนี้เราจะหลับฝันดีไปด้วยกันครับ ข้อที่ 5 กาแฟดำกับระดับน้ำตาลในเลือด ข่าวดีสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน มีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่เป็นเบาหวาน หรือกำลังกังวลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดอยู่บ้างไหมครับ หลายท่านมีความเชื่อฝังใจว่าต้องงดกาแฟเพราะกลัวว่าดื่มแล้วน้ำตาลจะพุ่งสูงปรี๊ด หรือกลัวว่าจะไปตีกับยาเบาหวานที่กินอยู่ วันนี้หมอขอยืนยันด้วยข้อมูลทางการแพทย์เลยนะครับว่าความเชื่อนี้ผิดถนัดเลยครับ ในความเป็นจริงแล้วกาแฟดำคือเพื่อนแท้ของผู้ป่วยเบาหวานครับ งานวิจัยจากสมาคมโรคเบาหวานทั้งในไทยและต่างประเทศ ระบุตรงกันว่า คาเฟอีนและสารต้านอนุมูลอิสระในเมล็ดกาแฟ มีส่วนช่วยเพิ่มความไวของอินซูลินในร่างกายเราครับ อธิบายง่ายๆก็คือ มันช่วยให้ฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกุญแจไขประตู พาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ทำงานได้เก่งขึ้น คล่องแคล่วขึ้นทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราไม่ลอยค้างเติงอยู่ในหลอดเลือดครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับทำไมบางคนดื่มกาแฟแล้วน้ำตาลยังขึ้น สาเหตุที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวน้ำกาแฟสีดำๆหรอกครับ แต่มันอยู่ที่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เติมลงไปต่างหากครับ ศัตรูตัวร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในแก้วกาแฟคือนมข้นหวาน ครีมเทียม และน้ำตาลทรายครับ ลองนึกภาพตามหมอนะครับ วัฒนธรรมการดื่มกาแฟบ้านเรามักจะชอบรสชาติ หวานมันเข้มข้น ยิ่งร้านไหนชงใส่นมข้นเยอะๆ ยิ่งบอกว่าอร่อย นั่นแหละครับ คือระเบิดเวลาสำหรับคนเป็นเบาหวาน เพียงแค่นมข้นหวาน 2 ช้อนโต๊ะ ก็มีน้ำตาลมากเพียงพอที่จะทำให้ตับอ่อนของเราร้องไห้หนักมากแล้วครับ หมอมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อ คุณลุงปรีชาครับ แกเป็นเบาหวานมานาน คุมน้ำตาลไม่ค่อยได้สักที เพราะแกติดกาแฟโบราณมาก ต้องดื่มทุกเช้า วันหนึ่งหมอเลยท้าให้ลุงลองเปลี่ยนดูครับ บอกว่าลุงลองเปลี่ยนจากกาแฟโบราณ มาเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลดูไหมครับ แรกๆลุงปรีชาบ่นอุบเลยครับว่าขมปี๋กินไม่ไหว แต่แกก็พยายามทำตามที่หมอขอผ่านไป 3 เดือน ลุงปรีชากลับมาตรวจเลือด ผลปรากฏว่าค่าน้ำตาลสะสมลดลง อย่างน่าตกใจครับ ลุงปรีชาบอกหมอว่า เดี๋ยวนี้พอกลับไปกินหวานๆแล้ว รู้สึกแสบคอ กินไม่ได้แล้ว ร่างกายมันปรับตัวแล้ว แถมยังรู้สึกตัวเบาขึ้น ไม่เพลียหลังกินข้าวเหมือนเมื่อก่อน นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนครับว่ากาแฟดำไม่ใช่ศัตรู แต่คือผู้ช่วยชั้นดี ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ติดรสหวาน หมอแนะนำให้ค่อยๆลดนะครับ จากน้ำตาล 2 ช้อนเหลือ 1 ช้อน และสุดท้ายลองบีบมะนาวใส่ลงไปนิดหน่อย เพื่อตัดรสขมแทนความหวาน จะช่วยให้ดื่มง่ายขึ้นและดีต่อสุขภาพในระยะยาวครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจว่าพรุ่งนี้เช้าจะลองลดหวานลง หรือจะหันมาดื่มกาแฟดำเพื่อสุขภาพ ช่วยพิมพ์คำว่าไม่หวาน ภาษาอังกฤษเขียนว่าไม่หวานลงในคอมเมนต์เพื่อเตือนใจตัวเอง และบอกหมอหน่อยนะครับ ข้อที่ 6 กาแฟดำกับตับ ความเข้าใจผิดเรื่องการล้างพิษ มาถึงหัวข้อที่ 6 แล้วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หมอเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะคุณพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายมากๆครับ นั่นคือเรื่องกาแฟดำกับตับครับ มีความเชื่อผิดๆที่ส่งต่อกันมาอย่างแพร่หลายว่า การดื่มกาแฟดำช่วยล้างพิษตับได้ ดังนั้นหลายคนเลยใช้ข้ออ้างนี้ในการใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงครับ เช่น ดื่มเหล้า ดื่มเบียร์หนักๆในตอนกลางคืน แล้วตื่นเช้ามาดื่มกาแฟดำเข้มๆ โดยหวังว่ากาแฟจะช่วยชะล้าง สิ่งสกปรก หรือแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปเมื่อคืนให้ออกไปจนหมด หมอต้องขอพูดตรงๆด้วยความรักและเป็นห่วงเลยนะครับว่าความคิดนี้อันตรายถึงชีวิตครับ จริงอยู่ที่ว่า มีงานวิจัยยืนยันว่ากาแฟดำมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบของตับ และอาจช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งตับหรือตับแข็งได้ แต่กาแฟไม่ใช่ไม้กวาดวิเศษครับ มันไม่สามารถกวาดล้างความเสียหายที่เกิดจากแอลกอฮอล์หรืออาหารไขมันสูง ที่เราทำร้ายร่างกายมาตลอดทั้งคืนได้ครับ ลองนึกภาพตับของเราเหมือนฟองน้ำนะครับ ถ้าเราเทน้ำมันเสีย หรือเททินเนอร์ใส่ฟองน้ำจนชุ่ม แล้วเราเอาน้ำสะอาดแก้วเล็กๆเทราดลงไป คิดว่าฟองน้ำนั้นจะกลับมาสะอาดเหมือนใหม่ได้ไหมครับ คำตอบคือไม่ได้ครับ ตับของเราก็เช่นกัน หมอเคยเจอเคสคนไข้ในจังหวัดทางภาคเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมการสังสรรค์กันบ่อย คุณลุงกลุ่มนี้ดื่มเหล้ากันแทบทุกเย็น และตอนเช้าก็ดื่มกาแฟดำกันทุกคน เพราะเชื่อว่ามันแก้กันได้ แต่สุดท้ายหลายท่านก็ยังต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคตับแข็ง หรือไขมันพอกตับอยู่ดีครับทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ประสิทธิภาพในการกำจัดสารพิษของตับจะลดลงตามธรรมชาติครับ ตับวัย 60 ไม่สามารถฟื้นตัวได้เร็วเท่าตับวัย 20 อีกแล้ว การที่เราดื่มกาแฟดำเข้าไป มันทำหน้าที่เป็นเพียงเกราะป้องกันบางๆ เท่านั้นครับ มันไม่สามารถต้านทานพายุแอลกอฮอล์หรือพายุไขมันทรานส์ที่เราโหมกระหน่ำใส่ร่างกายได้ครับ ดังนั้นวิธีที่ถูกต้องที่สุดในการดูแลตับเนี่ยไม่ใช่การหาอะไรมาดื่มเพื่อแก้กรรมครับ แต่คือการหยุดทำร้ายตับครับ ลดการดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยที่สุด หลีกเลี่ยงของทอดของมัน แล้วให้กาแฟดำวันละ 1-2 แก้ว ทำหน้าที่เป็นอาหารเสริมบำรุงตับ แบบนี้ถึงจะถูกต้องครับ กาแฟจะช่วยกระตุ้นให้ตับทำงานได้ดีขึ้น ก็ต่อเมื่อตับนั้นไม่ได้ถูกทำร้ายจนบอบช้ำเกินเยียวยานะครับ ข้อที่ 7 สัญญาณเตือนภัย อาการติดกาแฟ และวิธีถอนพิษอย่างนุ่มนวล คุณพ่อคุณแม่เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่า ถ้าเช้าวันไหนไม่ได้ดื่มกาแฟ หรือดื่มช้ากว่าเวลาปกติ ร่างกายจะเริ่มประท้วงทันที บางท่านอาจจะมีอาการปวดหัวตุบๆ เหมือนมีใครมาบีบขมับ บางท่านมือไม้สั่น หงุดหงิดงุนง่าน เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด หรือบางท่านรู้สึก อ่อนเพลีย เหมือนคนไม่มีแรงจะเดิน ถ้าใครมีอาการเหล่านี้เนี่ยหมอขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เพราะนี่คือสัญญาณชัดเจนว่าร่างกายของคุณพ่อคุณแม่ได้ตกเป็นทาสของคาเฟอีนเรียบร้อยแล้วครับ ในทางการแพทย์ เราเรียกภาวะนี้ว่า ภาวะพึ่งพาคาเฟอีนครับ ซึ่งมันอันตรายกว่าที่คิด เพราะมันหมายความว่าระบบประสาทของคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ถ้าไม่มีสารกระตุ้นเข้าไปช่วยครับ คาเฟอีนได้เข้าไปยึดครองระบบสั่งการในสมอง ทำให้สมองของเราลืมวิธีการตื่นตัวด้วยตัวเองไปแล้วครับ หมอมักจะเปรียบเทียบให้คนไข้ฟังเสมอครับว่า ถ้าเราต้องดื่มกาแฟเพื่อให้รู้สึกเป็นปกติ นั่นแปลว่า กาแฟกำลังดื่มเรา ไม่ใช่เราดื่มกาแฟครับ เรากำลังสูญเสียการควบคุมชีวิตตัวเองไปให้กับน้ำสีดำแก้วเล็กๆแก้วนั้น และข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุด ที่หลายคนมักจะทำเมื่อรู้ตัวว่าติดกาแฟ ก็คือ การหักดิบ ครับ หลายคนตัดสินใจหยุดดื่มทันทีแบบกระทันหัน ซึ่งหมอขอบอกเลยครับว่าห้ามทำเด็ดขาดครับ การหยุดรับคาเฟอีนแบบปุ๊บปั๊บจะทำให้ร่างกายเกิดอาการช็อกหรือที่เรียกว่าอาการลงแดงครับ ความดันโลหิตอาจจะแปรปรวน ปวดหัวรุนแรง จนถึงขั้นล้มป่วยได้เลยครับ โดยเฉพาะในวัยของเราร่างกายปรับตัวไม่ทันหรอกครับ วิธีที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุด คือการถอยหลังทีละก้าวครับ หมออยากให้คุณพ่อคุณแม่จินตนาการ เหมือนเรากำลังเดินลงบันไดครับ เราต้องก้าวลงทีละขั้นอย่างมั่นคง ถ้าปกติ คุณพ่อคุณแม่ดื่มวันละ 4 แก้ว ให้เริ่มจากการลดเหลือ 3 แก้วก่อนครับ ทำแบบนี้สัก 3 ถึง 4 วัน ให้ร่างกายเริ่มชิน แล้วค่อยลดลงเหลือ 2 แก้ว และสุดท้ายถ้าทำได้ให้เหลือเพียงวันละ 1 แก้วครับ 1. ข้อที่ 8 กฎแห่งความสมดุล ปริมาณคือกุญแจไขประตูสุขภาพ มาถึงหัวข้อสุดท้ายที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ครับ นั่นคือเรื่องปริมาณครับ มีความเชื่อผิดๆที่ฝังรากลึกในสังคมไทยเราว่า ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ หลายคนคิดว่าถ้ากาแฟ 1 แก้วทำให้ตื่นตัวได้ งั้นดื่ม 4 แก้วก็ต้องตื่นตัวได้มากกว่า 4 เท่าสิ แต่น่าเสียดายครับที่ร่างกายของมนุษย์ไม่ได้ทำงานแบบบัญญัติไตรยางศ์ครับ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทและหัวใจทั่วโลก ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ปริมาณคาเฟอีนที่ปลอดภัยและเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้สูงอายุอย่างเรา คือไม่เกิน 200 ถึง 300 มิลลิกรัมต่อวัน หรือเทียบง่ายๆ ก็คือกาแฟดำประมาณ 1 ถึง 2 แก้วเท่านั้นครับ ในปริมาณเท่านี้กาแฟจะทำหน้าที่เป็นยาบำรุงครับ ช่วยกระตุ้นสมองให้ความจำดี ช่วยให้หัวใจสูบฉีดเลือดคล่องตัว และช่วยให้อารมณ์แจ่มใส แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่ดื่มเกินวันละ4แก้ว กาแฟจะกลายร่างเป็นยาพิษทันทีครับ คาเฟอีนส่วนเกินจะไปกระตุ้นต่อมหมวกไต ให้หลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมาท่วมร่างกายครับ ผลก็คือหัวใจจะเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ความดันโลหิตจะพุ่งสูง ปรี๊ดมือไม้สั่น นอนไม่หลับ และมีความรู้สึกวิตกกังวลกระวนกระวายใจ โดยไม่มีสาเหตุครับ หมออยากให้คุณพ่อคุณแม่จำไว้เสมอครับว่า ร่างกายของเราในวัย 60 70 หรือ 80 ปี ไม่ใช่เครื่องจักรที่วิ่งได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เราต้องการการพักผ่อน ต้องการความสมดุล การอัดคาเฟอีนเข้าไปมากๆ ไม่ได้ช่วยให้เราแข็งแรงขึ้น แต่กลับเป็นการเร่งเครื่องยนต์ให้พังเร็วกว่ากำหนดต่างหากครับ ดังนั้นจงยึดมั่นใน ทางสายกลางนะครับ ดื่มแค่วันละ 1 หรือ 2 แก้วในช่วงเช้า เพื่อให้เป็นรางวัลชีวิตเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ดีต่อสุขภาพดีกว่าครับ หมออยากรู้จังครับว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ดื่มกาแฟวันละกี่แก้วครับ ช่วยพิมพ์บอกตัวเลขลงในคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับเผื่อเราจะได้ช่วยกันดูว่ามากไปหรือน้อยไป และถ้าใครดื่มเกิน 2 แก้ว หมอขอแนะนำด้วยความหวังดีว่า ลองลดลงมาดูนะครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่จะพบว่าโลกใบเดิมสดใสขึ้นเยอะเลยครับ คุณพ่อคุณแม่ครับจำเรื่องคุณลุงสมชายและคุณยายมะลิได้ไหมครับ ตอนนี้ท่านทั้งสองกลับมานอนหลับสบาย สุขภาพแข็งแรง เพียงเพราะเข้าใจ วิธีดื่มที่ถูกต้องครับ กาแฟดำไม่ใช่ผู้ร้าย แต่คือเพื่อนที่แสนดี ถ้าเราคบหาอย่างถูกวิธี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนวัยเกษียณของเราด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขครับ สวัสดีครับ